สำคัญส่ำชีวิตค่ะ น้ำคือชีวิต ถ้ามีน้ำความคิดเฮาก็มีเนาะค่ะ ก็เกิดความคิดว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะ
เราก็อยากจะปลูกด้วย เราเห็นดูในโทรศัพท์เนาะ อยู่ใน YouTube เขาก็มีไอ้นี่ราคาดี ไอ้นี่ราคาดี เราก็อยากทำ
น้ำคือชีวิต ถ้าน้ำสมบูรณ์แบบ เรามีพืชผัก ทำให้ชีวิตทุกคนดีขึ้น มีรายได้สู่เกษตรกรแล้วก็ครอบครัว
พวกเขาคือประชากรราวร้อยละ 38 ของไทย หรือประมาณ 25 ล้านคน ที่ทำเกษตรบนผืนดินร้อยละ 40 เพื่อเป็นอาหารเลี้ยงคนไทยทุกคน และส่งออกสร้างรายได้ให้ประเทศปีละมากกว่า 6 แสนล้านบาท แต่เกษตรกรส่วนใหญ่ของเรายังคงทำการผลิตแบบเดิมๆ โดยเฉพาะการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งให้ผลผลิตต่ำและมีความเสี่ยงสูง พวกเขาจึงมีรายได้ครัวเรือนเพียง 190,065 บาทต่อปี และมีหนี้สินล้นพ้นตัว สวนทางกับงบประมาณมหาศาลจากรัฐที่ต้องทุ่มลงไปช่วยเหลือเกษตรกรทุกๆ ปี ทั้งยังต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ นั่นคือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการเกษตรที่พัฒนาอย่างรวดเร็วในหลายประเทศทั่วโลก คำถามคือ จะทำอย่างไรเพื่อช่วยให้เกษตรกรไทยเข้มแข็ง ปรับตัว และแข่งขันได้ ด้วยการระเบิดจากข้างใน เพื่อพลิกโฉมภาคเกษตรไทยสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และจะเริ่มต้นจากตรงไหน โจทย์ใหญ่ของการทำเกษตรคือน้ำ ที่ต้องมีอย่างเพียงพอทั้งปริมาณและคุณภาพ เพราะมีพื้นที่เกษตรอยู่นอกเขตชลประทานถึง 120 ล้านไร่ ที่ต้องประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากมาอย่างยาวนาน และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญคือความรู้สมัยใหม่ในการทำเกษตรและธุรกิจเกษตร มูลนิธิ Pidthong หลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ จึงน้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด นั่นคือพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กที่มีอยู่มากมาย แต่กลับใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ ทั้งที่แหล่งน้ำขนาดเล็กเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับสังคมท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุปโภค ไปจนถึงน้ำเพื่อการเกษตร หากสามารถพัฒนาปรับปรุงให้แหล่งน้ำขนาดเล็กเหล่านี้กลับมาใช้ได้เต็มศักยภาพ จะช่วยให้เกษตรกรเข้าถึงน้ำได้มากขึ้น มูลนิธิ Pidthong หลังพระที่ให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำ จึงได้บูรณาการกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการเข้าไปสนับสนุนองค์ความรู้ที่จำเป็นทุกด้าน การนำร่องพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กด้วยโครงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฐานราก เพื่อบรรเทาผลกระทบโควิด -19 ของมูลนิธิ Pidthong หลังพระทั้ง 2 ระยะใน 9 จังหวัด และกำลังขยายผลการดำเนินงาน ซ่อมแซมแหล่งน้ำในอีก 9 จังหวัดลุ่มน้ำมูล ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดในผลที่เกิดขึ้น มีการซ่อมแซมและเสริมศักยภาพแหล่งน้ำขนาดเล็ก รวม 646 โครงการใน 9 จังหวัด มีปริมาณน้ำกักเก็บรวม 122.2 ล้านลูกบาศก์เมตร มีครัวเรือนได้รับประโยชน์ 43,549 ครัวเรือน มีพื้นที่รับประโยชน์จากระบบน้ำ 204,218 ไร่ มีการจ้างงานผู้ว่างงาน 960 คน มูลค่าการจ้างงาน 39.6 ล้านบาท รายได้คาดการณ์ของเกษตรกร 1,430 ล้านบาท คิดเป็นผลตอบแทนจากการลงทุน 5.82 เท่า จากการใช้งบประมาณดำเนินโครงการทั้ง 2 ระยะ รวม 245.40 ล้านบาท เมื่อมีน้ำเกษตรกรสามารถทำได้ทุกอย่าง ดังนั้นถ้าทุกภาคส่วนมาร่วมมือกันพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศมากกว่า 14,000 แห่ง ให้ใช้การได้เต็มศักยภาพ ก็คาดว่าจะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น
โครงการ Pidthong มาก็ได้ท่อ แต่แรงงานก็เป็นของชาวบ้านช่วยกันทำก็เลยได้มีน้ำใช้อย่างที่ในสระนี่แหละค่ะ
Pidthong เข้ามาเขาก็จะทำเกษตรผสมผสานปลูกหญ้าเลี้ยงวัวปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
ลูกหลานที่กลับมาจากกรุงเทพเขาตกงานช่วงโควิดพอดีทางมูลที่ก็ว่าให้ลูกหลานเป็นพนักงานช่วยของ Pidthong ก็ถือว่าโชคดีอีกก็มีรายได้ได้ช่วยคนตกงานด้วยชุดแรกมาทำโซลาร์เซลล์ระบบน้ำตามท่อช่วยกันฝังขุดท่อจากลำห้วยเฟสที่2ก็เป็นเสริมฝายเข้ามาชาวบ้านก็ดีเขาก็มา20 30อยากช่วยกันให้มันเสร็จ
อยากได้น้ำนี่แหละก็เฮ็ดซอยเขาหาบักจกหาเสียมายังไปขุดซอยเขาเลย
ก่อนหน้านี้เนาะพื้นที่หม่องนี้ก็บ่เคยเฮ็ดประมงเฮาบ่มีน้ำโครงการ Pidthong หลังพระเฮาเข้ามาเนาะค่ะก็มีนี่แหละค่ะบ่อแรกได้เฮ็ดได้ตัดสินใจได้ลงทุน
ทั้งขุดบ่อจะเลี้ยงกุ้งฝอยหอยขมเลี้ยงปูนาเลี้ยงหอยเชอรี่แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้า
ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายรายได้ก็ดีขึ้นหลานก็ได้เรียนสูงๆส่งหลานเรียนก็สิจบปริญญาตรีปีนี้แหละ
มันได้คู่มืออยู่ขายผักขายยังน่ะสู้ตายเลย
เวลาเราเอาไปขายเราก็บันทึกไว้ผักกวางตุ้งกี่โลเราก็จดไว้แล้วก็รวมยอดเงิน <laughs> มีแต่รายได้ <laughs> รายได้กลางวันก็300วันก็ได้500อยู่กับสวนปลูกผักปลูกอะไรนะมีความสุข
แต่กี้บ่มีน้ำลูกเต้าก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะค่ะบ่ได้อยู่น้ำกันแต่นี่ลูกเต้ามาอยู่น้ำกันอบอุ่นขึ้นหลายค่ะเพราะโครงการของเฮานี่ล่ะค่ะ
ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจโครงการดีๆจากมูลนิธิ Pidthong ทางพ่อหลวงทำตามรอยพ่อเนาะไม่ท้อนะ อยากให้เกษตรกรทุกจังหวัดทุกพื้นที่มีแนวคิดมีใจเดียวกันที่รักพ่อหลวงแล้วรักน้ำมันคือชีวิตสร้างความอุดมสมบูรณ์ก็เพราะน้ำอยากให้ชาวบ้านเกษตรกรทุกท่านมีชีวิตที่ดีเหมือนกัน
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ โดย Pidthong หลังพระที่เชื่อในความร่วมมือของทุกคนจะทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ขยายกว้างออกไปทั่วประเทศ เมื่อภาคเกษตรกรไทยเข้มแข็ง เศรษฐกิจไทยก็จะเติบโตอย่างแข็งแกร่ง และทุกภาคส่วนในสังคมจะเติบโตยั่งยืนไปด้วยกัน มาร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของประเทศและของทุกคน